ครับ สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกๆ ท่านครับ อยู่กับผมช่องสุริยันสายดันครับ นี่ครับมื้อนี้ ได้ผู้ชำนาญการเนาะครับ มากรีดยางให้นี่ มาเปิดหน้ายางเนาะครับนี่ <laughs> เพิ่นเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นว่างมือจากอิเล็กทรอนิกส์มา มาเปิดหน้ายางให้เนาะครับ นี่ครับสวนยางผม มีประมาณอยู่ 100 ต้น 8 ปี 9 ปีแล้วครับนี่ ว่าที่ถางถิ่ม ผู้ชำนาญการเพิ่นว่ากรีดซะก่อนครับ <laughs> กรีดเอาเงินซะก่อนเพิ่นว่า ว่าที่โค่นถิ่มเนาะครับนี่ เพิ่นก็เลยว่าให้กรีดลองเบิ่งซะก่อน มันสิยามเด้เพิ่นว่า จักสิยาม จักสิลาบครับนี่ จั่งว่าเพิ่นมาเปิดหน้าให้เนาะครับนี่ ผู้ชำนาญการเพิ่น ช่างรอครับ <laughs> เพิ่นเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านนะครับ ว่างมือมา เปิดหน้ายางให้ครับ เพิ่นกำลังแทกระดับ แล้วก็ระดับการเอียงของน้ำยางเนาะครับ ผมบ่ฮู้เรื่องเนาะครับ เพิ่นมาเฮ็ดให้ หาเพิ่นมาเฮ็ดครับ นี่เพิ่นกาไว้ให้แล้ว ก็เพิ่นแหละครับที่กรีด ที่เปิดให้คือเก่า นี่ครับ เดี๋ยวจั่งชมต่อไปครับ ครับ มาเบิ่งวิธีกรีดหน้ายางครับ บัดเอาจัดการเลย เริ่มแรกเฮ็ดจั่งใดก่อนนี่ ตีแนวบ่
แนว เฮ็ดแนวก่อน แนว นี่ก็แนบ นี่ก็ดึงมามัน นี่ นี่
นี่ครับ วิธีเปิดหน้ายาง เพิ่นเคยมี
อันนี้ก็เป็น
ไฮ่ก่อนครับ
ลิ้น ดึงมาตรงๆ คือกัน นี่ นี่ลิ้นก็มาตอกนี่ ตัวเขาเปิดนี่อะไร เขาก็คอยบักลงไป ว่างไม้ ว่างอันมีดแนบ แนบลำต้นจังซี่ก็ดึง
แต่ที่แรกบ่แนบแม่นบ่
กะแนบ กะแนบทุกทางนั่นล่ะ
โอ้ แนบคู่บาด
แต่ที่นี่แนบมันล่ะ นี่ก็ดึงจังซี่ ตอนนี้มันบ่ทันได้ถึงอันนั้นเด้ บ่ทันได้ถึงไอ้เยื่อมัน นี่มันบ่ทันถึงเยื่อ เขาก็คอยกินไป
อันนี้คือ
แม่น นี่เขา
เปิดหน้าแม่นบ่
จิกจัง จิกจังซี่
เดี๋ยวต่อไปก็คือเก่านี่นะ
แม่น แม่น เฮ็ดคือกันนี่
สามเทื่อนี่เนาะ
แม่น นี่ ปักลง
ปักลงอีกบ่
นี่ นี่ ประมาณเนี้ย พอสิปักลิ้น โอ้ ลิ้นมันก็สิอยู่ประมาณ
เอาพอได้เสียบลิ้น
ลิ้น ถ้วยก็สิอยู่ประมาณนี้ ลิ้นก็สิอยู่ประมาณนี้ นี่
อันนี้คือแล้วหรอบ่นี่
แล้วแล้ว
โอ้ สามเทียเนาะ ดึงสามเทีย
กาเบิ่งเอา
ก็ประมาณเอา
ประมาณ
ดึงให้มันฮอดไอ้เยื่อนั่นล่ะ นี่
เยื่อมันยางสิออกติ
แม่น ให้มันฮอดเยื่อมันจังสิออก
บ่ให้ฮอดแกนนั่นบ่
บ่ แต่ฮอดแกนมันสิเป็นใสๆ มันสิใสๆ เป็นนั่น
โอ้ มันเฮาต้องบ่ให้ถึง
แม่น
บ่ให้ถึงแกนมัน
แม่น
บ่ให้ถึงต้น
เออ
ให้ถึงแต่เปียก
แม่น นี่ครับ อันนี้ก็ทันถึงดีเด้นี่
นี่บ่ทันได้เห็นบ่ แต่ว่าเอาส่ำนี้ซะก่อน
แม่น เฮาก็ค่อยเปิดไป
โอเค โอเค
สินำนะ
ต้นที่สองครับ ต้นที่สอง
นี่ ประมาณนี้
เบิ่งกันจักสองต้น
นี่ก็ค่อยเฮ็ดแนว
นำแนวคือเก่า
แม่น เฮ็ดแนวลง
ตรงๆ ลง
เออ เฮ็ดแนวลง นี่
ตรงมา
มานำกันตัวนี้
ทางนี้ก็เฮ็ดคือกัน
โอ้ย เขาก็ดึงบาด
ดึงเลย
สะกิดจังซี่
สะกิดนิดนึงซะก่อน ต้นใหญ่กับต้นน้อยมันสิเปียกหนาเปียกบางบ่เท่ากันเนาะ ก็ระวังยามดึง
ประมาณนี้ละ ประมาณนี้ละ ดึงลิ้นลงมา
ดึงแนวใส่
เออ เฮ็ดคือกันนี่ละ
ใส่ถ้วย
เออ
ทางนั้น เทสองครับ เทสอง
ยางตัวคือเปียกหนาเติบอยู่นั่น ยางจักปีนั่น 10 บ่
บ่รู้สิ
9 ปี 9 ปีนี่แหละคิดว่า จักสิแม่นบ่แม่น ที่มันสิ 10 ปีแล้วก็บ่จัก
แต่ว่าจับออกมาสามเนาะ
เฮาปลูกปี 55 ยัน ของเฮา เฮากรีด 4 ปีแล้ว
55 ได้จักปีแล้วปะ
เกือบ
12 แล้ว 55
เฮาปลูกปี 55
โอ้ มันเก็ดแล้วเนาะ มันเก็ดแล้วอยู่นี่
เออ เฮาปลูกปี 55 นี่เห็นบ่
อันนี้
โอ้ ยางออกแล้วครับ ยางออกแล้ว
อันนี้ก็สิบ่หลุด
ต้นนี้สิเลิกก็เท่านั้นอยู่ เออ
ต้นนี้บาง
เออ ต้นนี้บางกว่า
มันเลย มันเปียกมันหนา
แต่ว่ายางต้นเสมอได้ยัง ยางต้นงามเนี่ย ยางต้น
ครับ มันกรีดให้นะครับ
ต้นมันงาม
โอ้
คือไหลจน
ไหลจนต้นอยู่ ไปเตาถ้วยมาตรงกับต้นนี้ ตรงบ่นี่ ตรงบ่นี่ คือจะมันไหลถิ่มเลย
ไหลโลด
บ่ ปล่อยมันไหลซะก่อนนั่นบ่
แม่น ปล่อยมัน เฮาบ่มีถ้วยมันแม่นบ่
ถ้วยก็มีแหละเนาะ
นี่เอามาตรงโลด
มีลวดบ่ก็สั่น
มีเบิดทุกแนว
นี่ก็ไปเอามา
นี่ครับ ต้นที่สามครับ มันยางออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาแนวมาตรงก่อน เสียดายยางครับนี่
ศอกสองเทื่อกับสามเทื่อก็ได้
อยู่ละที่
เออ เอียงประมาณนี้ ก็มามัดลวดประมาณนี้
นี่ใส่ลีนครับ ใส่ลีน เร็ววิ่งมาไปหอย ไหลแล้ว
นี่เห็นบ่ต้นมันออกดี
โอ้ไหลดีอยู่ไหลดีจนๆอยู่ พูดไหลลงไปแล้วครับ
เออ
น่าจะได้
ต้นแรกต้นมันทันได้
ต้นนี้บ่ไหล
เออมันทันได้ถึงเกียร์มัน ต้นมันใหญ่กว่ากัน
เออ ต้นใหญ่แห้งสิไหลแห้งเนาะ
แต่ว่าก็บ่เสมอไปแต่ว่าก็ได้เปรียบอยู่
แม่นบ่
แต่ว่าแต่คืออยู่สวนเฮาต้นใหญ่ก็คือได้ผล
แม่นต้นใหญ่ต้นใดดีกว่า
3-4 มีดเต็มถ้วยอ่ะ ตัวต้นมันสีสมบูรณ์ นี่ลักษณะตัวนี้ออกเอาตัวนี้เข้าไปส้น นี่มาตรงนี้ ประมาณนี้
มัดถ้วยครับมัดถ้วย
แค่นั้นแหละ
ตอนนี้แม่นบ่
แค่นั้น
เอาตรงกันนะมันนี่ตรงคือกันนะ <laughs> เบิ่งเด้อถ้วยใดมันแตกอย่าใส่เด้อ
ประมาณนี้
โอ้นี่ครับวิธีการ
พอยามนั้นเขาหยอดน้ำกรดมันจังสิบ่ได้มาแห้ง
อยู่ต้น
อยู่ที่เดียวจักหน่อย
เออ
นี่ประมาณนี้แหละ เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เอานี่
เออนั่นแหละ
นี่ละหมอที่มากรีดให้ครับนี่
เออ
อยากนอนแหนแล้วมันติดต้นมันติเพ่เด้
นี่
บ่ได้ใส่ลวดใส่เลียดดอก
หาอยู่ท่านี่มันจะง่าย
เออเอาลีนมาใส่
มันอยู่ท่านี่จะง่าย แต่ละลิ้นที่มันหันไปแต่มันหัน
อยู่ใส่บุญ
นั่งอยู่ใส่บุญเนี่ยลืมไว้ ประสาท
ทิมใส่สอบไปตั้งเขียนเออ
เรียนตัวนี้มันเรียนใส่แล้วเนาะมันก็สิตอกยากจักหน่อย กับไหลบ่ดีจ้ะนี่ถ้าบ่ตัวนี้ออกตัว
เฮาสิฮะขูดออกซะก่อน
แม่นก็ต้องแต่งออก
อันใดขูดแล้วจังสิมาใส่
นี่ก็อยู่ประมาณนี้ล่ะนี่เอียงจังซี่ ตอก2-3เที่ยก็เข้าแล้ว ได้แล้ว2เที่ย3เที่ยปั๊บปั๊บปั๊บมาแล้ว
มันสิไหลบ่ล่ะ
มันใหม่แต่มันคมมันเข้ามันก็สิ
บ่แม่นมันเอียงบ่เอียงแห้งเลย
เออ
มันสิไหลบ่ล่ะ
บ่อยู่หรอกข้างไหล
บ่แม่นมันของเก่าน่ะแม่มันต้องเอียงจักหน่อย
ไหลอยู่ไหลอยู่
บ่
ไหลอยู่แล้ว เอียงอยู่เอียงเอียงเอียงอยู่ยางฮ้อนบ่ ยางมันคนอยู่เออมันยังคนยังอันนี้ อ่ะต่อมัดแล้วจะหมุนมัน
ครับ
เฮ็ดนั่นล่ะ
ไหลนะครับวิธีการเพิ่นมัดก็มัดให้ที่อันนึงก็ไหลจนๆโอ้บีมบีมเอามาเร็ว โอ้ยไหลดีเกิน ปุ่นหนึ่ง มันสิใส่น้ำบ่ทันหมดตัวนี้ ใส่น้ำบ่ทันผู้กรีด <laughs> เนี่ยไหลโอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อยู่ดีไม่แห้งลำน้อยทุกคนครับ สวัสดีครับ